ใครว่าเชียงใหม่มีแต่ความชิล ความโบราณ วันนี้นวันจะพาทุกคนไปสัมผัสกับล้านนาในมิติที่หรูหราครับ ใช่แล้วครับนวันกำลังพูดถึงโรงแรมระดับโลกอย่าง InterContinental Chiang Mai The Mae Ping ครับ วันนี้มีงานนะครับ เป็นงานเลี้ยงขอบคุณสื่อ วี ไอ พี ครับ เราได้รับเกียรติเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ท่านที่ถูกเชิญครับ อ่ะนวันจะพาทุกคนไปดูวิวจาก rooftop สุดอลังการ พาไปดูห้องอาหารจีนที่ถูกจัดตกแต่งไว้อย่างสวยงาม พาไปดูว่ามื้อค่ำสี่คอร์สที่เชฟยกระดับอาหารเมืองขึ้นมาเป็น fine dining เนี่ยจะยอดเยี่ยมแค่ไหน ที่สำคัญจะพาไปเจาะลึกแรงบันดาลใจจากล้านนา สู่ดีไซน์ที่หรูหราที่ InterContinental Chiang Mai The Mae Ping เรื่องราววันนี้จะน่าสนใจแค่ไหน เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้แหมต้องบอกว่านาว่านรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับเชิญจาก InterContinental Chiang Mai The Mae Ping ครับในงาน Media Appreciation Party ซึ่งเป็นค่ำคืนที่ทางโรงแรมตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อขอบคุณสื่อมวลชนครับนี่ต้องบอกว่าเป็นสื่อ วี ไอ พี จำนวนแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะครับ ปลื้มเลยครับทุกคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆครับกิจกรรมเริ่มต้นด้วยการรวมตัวกันที่ล็อบบี้ครับนี่มีการทักทายพูดคุยกันครับก่อนที่ทางโรงแรมจะพาเราขึ้นไปดูที่หงส์สกายบาร์ครับโอ้โหทุกคนทันทีที่ไปถึงนี่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอีกจุด rooftop ของเมืองเชียงใหม่ที่เห็นเมืองเชียงใหม่สวยมากๆครับสมบูรณ์แบบมากๆจริงๆโดยเฉพาะยิ่งช่วงเวลาที่เราไปเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกใช่ไหมโอ้โหทุกคนครับอยากให้ดูวิวจริงๆครับแล้วบอกเลยนะที่ทุกคนเห็นผ่านกล้องเนี่ยเทียบไม่ได้กับตาเราเห็นจริงๆครับอ่ะมีโอกาสต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วก็เป็นการพบปะจากทาง จี เอ็ม ครับ จี เอ็ม โรงแรมของเราเข้ามาทักทายพูดคุย และก็ถ่ายรูปร่วมกันครับเสร็จแล้วก็เข้าสู่ไฮไลท์ช่วงแรกของเราครับเป็นการจิบค็อกเทลที่เป็น signature เมนูของทางโรงแรมครับ mixologist ของเราก็มารังสรรค์ให้ดูครับพร้อมกับอธิบายครับว่านี่ค็อกเทลที่เราได้จิบเนี่ยมีความพิเศษยังไงมั่งครับนี่เพิ่มความพิเศษให้กับสกายบาร์ได้ไม่น้อยเลยครับผมเสร็จแล้วทางโรงแรมก็เชิญเราไปที่ห้องอาหารจีนครับที่ชื่อหง Restaurant ครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษเรื่องของการตกแต่งนะครับ ทุกคนเหมือนว่าเดินเข้าไปในหนังหว่องกาไวนะมีความเป็นล้านนาในอดีตพร้อมกับกลิ่นอายการตกแต่งแบบจีนนะเออสวยมากๆครับพร้อมทั้งยังมีการพาไปดูในส่วนของห้องพักของคุณเติ้งลี่เจวียนครับช่องเราเคยทำเรื่องราวของเขามาแล้วอ่ะให้ดูนิดนึงแล้วกันครับเสร็จแล้วเราก็ย้ายมาที่ห้องอาหารเดอะกาดล้านนาครับกาดก็แปลว่าตลาดนะครับล้านนานี่ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากที่กาดล้านนานี่ก็ต้องบอกว่าตกแต่งออกมาได้อย่างสวยงามหรูหราครับโดยเฉพาะผ้าไหมครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับในอดีตล้านนาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของผ้าไหมที่สำคัญครับฉะนั้นทางโรงแรมเนี่ยก็ยกเอาความหมายเนี่ยมาตกแต่งครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามี element ที่น่าสนใจอีกหลายๆอย่างนะว่านขอยกตัวอย่างสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นการใช้สีทองที่แทนพระธาตุแทนวัดแทนเจดีย์ต่างๆครับสีเขียวแทนความชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์ครับหรือแม้กระทั่งการอนุรักษ์เจดีย์โบราณที่อยู่ในพื้นที่ของโรงแรมครับไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือแม้กระทั่งส่วนของสปาครับก็มีการเอาคอนเซปต์โฮงหมอเมืองเนี่ยมาใช้ครับทุกคนครับตรงนี้ ถ้าสนใจนะพิมพ์ไว้เลยครับ เดี๋ยวน้าว่านจะมาเล่าเรื่องคอนเซปต์ของโรงแรมกับการเชื่อมโยงกันของวัฒนธรรมที่กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบโรงแรมอีกครั้งหนึ่งครับ จริงๆอ่ะน้าว่านก็สนใจนะ มุมเนี้ยน้าว่านเป็นสถาปนิก ฉะนั้นก็อยากจะรู้และก็อยากจะเอาเรื่องราวความรู้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ และแน่นอนเมื่อเรามาถึงกาดล้านนาเนี่ยไฮไลท์ตรงนี้ก็คือมื้อค่ำครับ มื้อค่ำที่เตรียมมาให้กับพวกเรา ทุกคนน้าว่านอยู่ไม่ครบนะครับ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ มีพี่ๆน้องๆสื่อมีพี่โดมคอยจัดการแทนน้าว่านครับ ขออนุญาตเล่าในส่วนที่น้าว่านเนี่ยทันแล้วกันนะ appetizer ครับ ตรงนี้คือกุ้งลายเสือเซวิเช่ครับ เชฟใช้วัตถุดิบแหมต้องบอกว่าสุดยอดมากครับ ชิมแบบไม่จิ้มครับกับอีกแบบนึงครับราดน้ำจิ้มฉ่ำๆครับน้าว่านส่วนตัวชอบแบบไม่จิ้มนะ ลิ้มรสหวานๆของกุ้งกับการปรุงรสของเชฟครับ ถัดมาเป็น starter ครับ นี่คำแรกเนี่ยจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับทอดมันกุ้งครับทุกคนนี่รสชาตินี่โอเคเลยครับ เปิดรสสัมผัสของลิ้นของเราได้อย่างดีครับ ถัดมาครับ ตรงนี้เป็นกลีบดอกใบบัวนะครับทำออกมาคล้ายๆกับเมี่ยงคำครับทุกคนกินเนี่ยน้ำลายแตกปุ๊เลยครับ <laughs> เอาละครับเสร็จแล้วน้าว่านก็ต้องไปรับลูกสาวครับไม่ทันครับ ส่งไม้ต่อให้กับเพื่อนๆสื่อครับ เป็นซุปครับ ตรงนี้เป็นข้าวซอยครับ แน่นอน signature ของทางเหนือของเราต้องข้าวซอยครับ ต้องขอบคุณพี่บอยครับ นี่ชิมแล้วบอกเลยว่าประทับใจครับ ต่อมาก็เป็น main course แล้วครับ main course เนี่ยมีความเป็นผัดกะเพราสูงมากนะครับ ทุกคนลงความเห็นว่ารสชาติเนี่ยจัดจ้านแหมบางคนก็บอกว่าเป็นผัดฉ่านะ <laughs> ตรงนี้ครับพี่พึ่งครับพี่พึ่งกินกับข้าวครับพี่นัทครับพี่นัทชิมเดียวๆเลยครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานครับนี่ต้องขอบคุณพี่บอยที่ถ่ายคลิปส่งมาด้วยนะ และช่วงท้ายก็เป็นช่วง Lucky Draw ครับอย่างที่บอกครับนะว่าไม่ได้อยู่ละ <laughs> เอาเป็นว่าจากประสบการณ์ของค่ำคืนนี้นะว่านสรุปได้เลยว่า InterContinental Chiang Mai The Mae Ping ไม่ได้เป็นแค่โรงแรมครับแต่เนี่ยเป็นประตูสู่อาณาจักรล้านนาที่ผสมผสานความ luxury เข้ากับจิตวิญญาณแห่งวัฒนธรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับใครกำลังวางแผนมาเที่ยวเชียงใหม่อยากได้ประสบการณ์พิเศษเหนือกว่าการเข้าพักทั่วไปในวันขอแนะนำที่นี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของคุณเลยแล้วกันครับ InterContinental เชียงใหม่ The แม่ปิงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ